สวัสดีครับ วันนี้เรามาผสมดินปลูกแคคตัสแบบง่ายๆกันดูนะครับ มีส่วนผสม 5 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ดินผสมใบก้ามปูนะครับ เป็นดินปลูกต้นไม้ทั่วไปนะครับ เป็นดินที่มีความร่วนซุยแล้วก็ดูดซับธาตุอาหารได้ดีนะครับ ใช้ในปริมาณ 1 กระสอบเล็กนะครับ หรือ 6 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ครับเมื่อได้ดินแล้วนะครับ เราก็นำมาเทใส่กระมังที่เตรียมไว้นะครับ เป็นกระมังใบใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนผสมที่2คือเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เกิดจากการเอาแร่ภูเขาไฟมาเผาครับ มีน้ำหนักเบาครับ เบามากโปร่ง อุ้มน้ำดีแต่ระเหยออกเร็วนะครับ เหมาะกับการปลูกแคคตัสนะครับ ใช้ในปริมาณ 500 กรัม หรืออาจจะใช้กระถางแคคตัส 4 นิ้วนะครับ ตัก 10 ครั้งนะครับ ครับ เมื่อได้แล้วก็เทลงในกระมังที่เตรียมดินไว้ครับ เทลงไปเลยครับต่อไปนะครับ ส่วนผสมที่3 ไม่ใช่ดินภูเขาไฟนะครับ เป็นหินภูเขาไฟครับ หินภูเขาไฟค่อนข้างมีรูพุนมากนะครับ น้ำหนักเบาระบายน้ำได้ดีนะครับ ใช้ในปริมาณ 2 กิโลกรัมครับ หรืออาจจะใช้กระถางแคคตัส 4 นิ้วตัก 10 ครั้งเช่นกันนะครับต่อไปครับ ส่วนผสมที่4นะครับ เวอร์มิคิวไลท์นะครับ เวอร์มิคิวไลท์เป็นสิ่งที่ดูดซับธาตุอาหารได้ดีครับ แล้วก็ค่อยปล่อยธาตุอาหารในภายหลังนะครับ มีธาตุอาหารโพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมนะครับ ใช้ในปริมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ หรืออาจจะตวงด้วยกระถาง 4 นิ้ว 10 ครั้ง ตัก 10 ครั้งเช่นกันครับเมื่อได้แล้วก็นำมาเทในดินแล้วก็ส่วนผสมที่เตรียมไว้นะครับ ครับ เทลงไปเลยครับ ครับ นะครับ เราก็จะได้ส่วนผสมทั้ง 4 อย่างแล้วนะครับ ประกอบด้วยดินก้ามปู เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ แล้วก็เวอร์มิคิวไลท์นะครับ ต่อไปส่วนผสมที่ 5 ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ครับ ใช้ปริมาณ 2 กำมือนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ประโยชน์ของปุ๋ยออสโมโคสคือเสริมการเจริญเติบโตให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เป็นปุ๋ยที่ละลายอย่างช้าๆนะครับ ครับเราก็จะได้ส่วนผสม ทั้ง 5 อย่างนะครับ แล้วเราก็ ผสมให้เข้ากันนะครับ คนลงไปเลยครับ ใช้มือคนหรือว่ามีอุปกรณ์ก็ใช้อุปกรณ์ คนให้เข้ากันเลยครับ ครับหน้าตาที่ผสมได้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เมื่อผสมเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณ เกือบ10กิโลกรัมนะครับ ดินปริมาณ เกือบ10กิโลกรัม ครับแล้วเราก็นำไปตักใส่กระถางพร้อมปลูกแคคตัสต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็จะได้จำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ